สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา
เปิดใจกว้างๆนะคะ คลิปพลังงานความรักรายเดือนนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น ปรารถนาให้ผู้ที่ฟังคลิปนี้มีความสุขได้คำตอบแห่งความรักค่ะ
สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดการวางไพ่ในตำแหน่งดวงชะตาของคุณในเดือนสิงหานี้กับหัวใจคนโสดกันนะคะ สวัสดีนะคะ ชาวราศีพฤษภค่ะ เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความอบอวลด้วยดวงความรักคนโสดแล้วนะคะ คนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีพฤษภหรือคนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาราศีพฤษภสามารถฟังคลิปพลังงานดีๆกับรักเก่ารักใหม่ไปพร้อมๆกันได้นะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะบอกว่าสามราศีคนเก่าหกราศีคนใหม่ แต่เราต้องรู้พื้นดวงของเราก่อนนะคะ ชาวราศีพฤษภค่ะว่าพื้นดวงของคุณในเดือนนี้พลังงานความคิดความรู้สึกในด้านของความรักของคุณเป็นเช่นไร ต้องบอกแบบนี้ค่ะ พื้นดวงของคุณอยู่ในตำแหน่งที่ใครก็ตามที่โสดหรือเพิ่งเลิกจากความสัมพันธ์ หรือตอนเนี้ยไม่มีใครแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่คุณยังปรารถนาก็คือความรัก คุณไม่ได้มองความรักเป็นสิ่งที่แย่นะคะ แต่คุณรู้สึกว่าเราโชคไม่ดี เวลาที่เรามีความรักมักเจอคนที่เจ้าชู้ มักเจอคนที่หลายใจ หรืออาจจะคุยพร้อมกันหลายๆคน หรือพอคบแล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อเรา พลังงานนี้ส่งผลให้เราก็ไม่อยากได้ ไม่อยากได้แบบนี้อีก ไม่อยากให้มุมหนึ่งของชีวิตเราต้องซ้ำรอยในอดีตที่เราเคยเจ็บช้ำน้ำใจในเรื่องนี้อะนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ คนเรามัน แหมมันยังมีเกณฑ์ต้องเจอเนาะ กับคนที่มันมีพลังงานของคนเจ้าชู้ แล้วเราก็ดึงดูดคนในเกณฑ์นี้มาซะด้วยสิ พอคบแล้วเนี่ย คือคนเจ้าชู้สิ่งหนึ่งที่เขาเป็นก็คือความเอาใจใส่ที่เราเถียงไม่ได้เลยว่าเขาจะเอาใจใส่เราดีดี ดูแลหวานในช่วงของ Puppy Love จริงๆเลย แล้วเราก็ตกหลุมรักของเขาเข้าจนหมดหัวใจอะค่ะ ดังนั้นต้องเตือนชาวราศีพฤษภนะคะ คุณก็ยังมีดวงเกณฑ์ว่าถ้ามีความรักก็ต้องระมัดระวังคนเจ้าชู้หลายใจอยู่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่คุณจะตกลงปลงใจรักใครคุณก็ต้องดู ย้อนไปดูโซเชียลเขาหน่อย ดูพฤติกรรมเขาหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณรักใครคุณรักจริง และมักจะมั่นใจว่าเราจะต้องรักกันแบบโอ้ยเดินทางเส้นทางความรักไปยาวๆ เพราะว่าที่ผ่านมามันก็จบกลางคันมาแล้วนะคะ ดังนั้น แนะนำว่าถ้าคุณจะมีความรักดูดีๆ แล้วถ้าเขาเจ้าชู้ ดูนานๆก่อนละกันนะคะอ่ะมาเราเข้าสู่โหมดของคนที่รอรักเก่ากันดีกว่า คนที่รอความสัมพันธ์รักเก่าคงปรารถนาอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสามราศีที่ปรากฏขึ้นในคลิปนี้ส่งผลให้ตรงกับราศีในใจของคุณหรือเปล่า ได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมค่ะ สามราศีนี้ตรงใจไหมเออ สามราศีนี้แหละค่ะปรากฏในคลิปพลังงานของคนโสดนะคะ โดยเฉพาะชาวราศีพฤษภ แล้วก็เป็นเกณฑ์รักเก่านะ เป็นเกณฑ์รักเก่า ถ้าคุณ กับเขาเลิกกันไปแล้ว แล้วเขาว่าไปแบบไม่เห็นฝุ่นน่ะ ไปแบบไม่ได้สนใจ ไปแบบปิดกั้น หรือไปแบบเงียบหายไปเลยนะคะ แล้วคุณก็อยู่ในโหมดของการรอคอย รอแล้วรอเล่า เราจะไม่ได้พูดนะว่าใครผิดใครถูกนะคะ เราพูดว่าตอนนี้คุณเลิกกันละ อืม และเขาก็ไปโอ้ยไปเลยนะ ซิ่งไปแล้วนะคะ ในขณะที่คุณรอการกลับมาของเขา เขาอาจจะไปโดยทิ้งคำปริศนาผูกมัดคุณเอาไว้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับมาอะไรหรือเปล่า แต่แน่นอนค่ะ พอเวลามัน มันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงหรือเป็นความเท็จ กับการรอคอยของคุณ ถ้าคุณรอคอยเขา รอคอยการกลับมาให้กลับมารักกันเหมือนเดิม แล้วคุณไม่ทุกข์ก็รอไป แต่ถ้าคุณทุกข์คุณต้องหยุดนะคะ เพราะความสัมพันธ์ของคุณณเวลานี้ต้องใช้คำว่ารักจากจร รักมันจรไปแล้วค่ะ เขาก็ไม่ใช่คนของเราอีกต่อไป และเขาก็ไม่เหมือนเดิมด้วย แต่สิ่งหนึ่งถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่า นั่นหมายถึงณเวลาที่คุณฟังคลิปนี้อยู่ เขาจะต้องมีเกณฑ์ติดต่อกับคุณ ไม่ว่าจะทางตรงมาหาคุณเลย ทางอ้อมผ่านโลกโซเชียล การส่องการดู หรือมีปฏิสัมพันธ์ผ่านโลกโซเชียล ให้คุณรู้สึกว่าเขาเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างที่อยากคุยกับเรา แต่ถ้าไม่มีเลย คุณต้องทำใจ คุณจะจมอยู่กับอดีตก็ไม่ว่า เพราะคุณไม่ได้ทุกข์ แค่คุณรอ แต่ถ้าคุณจมอยู่กับอดีต แล้วคุณก็ทุกข์ แล้วคุณก็รอแบบทรมานใจ แนะนำว่าให้หยุดตรงนี้ก่อนนะคะ กลับมารักตัวเอง กลับมาเป็นตัวของตัวเองก่อน ถ้าคุณบุญทำกรรมแต่งกันมาดีนะคะ วันหนึ่งก็คงกลับมา แต่ณเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่คนที่สะกดคำว่ารอคือคุณแต่เพียงผู้เดียว เขาไปแล้วจริงๆ อืม แต่สิ่งหนึ่งอยากจะเตือนนะคะ การไปของเขาครั้งนี้ หรือการเปลี่ยนของเขาครั้งนี้ และการเลิกของเขา มันมีผลว่าเขาอาจจะเจอความสัมพันธ์ใหม่ และความสัมพันธ์ใหม่ของเขาอาจจะเข้าเกณฑ์ของการคบหาดูใจหรือถึงขั้นตกลงปรงใจแต่งงานกันแบบสร้างครอบครัวนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าคุณจะรอก็รอ แต่ถ้าไม่รอกลับมาเปิดดวงเพื่อมองหาความสัมพันธ์ใหม่ มันเป็นอะไรที่คุณสามารถ control ตัวเองได้ control ใจได้ แล้วก็เป็นฝ่ายที่จะเลือกคนได้ แต่ถ้าอยากจะรอต่อไปไม่ห้าม ไม่ว่ากันนะคะ รอแล้วสมหวังไหม คนคนนั้นต้องติดต่อคุณอยู่ แต่ถ้าไม่ติดต่อเลย แล้วฟังคลิปนี้เงียบหายไม่ติดต่อเลย นั่นหมายถึงโอกาสการเป็นไปได้มันเป็นศูนย์จริงๆนะคะเขาไปแล้วไปรับไม่กลับคืน มีความสุขกับการใช้ชีวิตไปเรียบร้อย และอาจจะเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆเป็นที่เรียบร้อยค่ะ มาเข้าสู่ในโหมดของเกณฑ์รักใหม่กันดีกว่า แหมฟังขนาดนี้เนาะ มาเถอะ มาเปิดใจหรอก อุ้ยชีวิตคนเราจะเอาเวลาทุกวินาทีไปเป็นการรอคอยทำไม เออ จะมาสะกดรอเรือออ่างทำไม มา รอเรือออ่าง อ่านว่ารอ มันก็ตรงกับเรือพายวนอยู่ในอ่างนะคะ ก็ไม่มีวัน ไม่มีก็คงวนอยู่อย่างนั้นน่ะ เออ วกวนนะคะ อ่ะ เรามาดูต่อค่ะ หกราศีนะจ๊ะ ที่นักพยากรณ์วาสนาอยากจะบอกว่านี่แหละค่ะ ฉ่ำโบ๊ะเลยแหละ จะเข้ามาวิ่งเล่นในหัวใจของคุณเลยนะคะ ได้แก่คนราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมค่ะ หกราศีนี้แม้ว่าจะเป็นราศีเหมือนแฟนเก่าของคุณก็ตาม แต่เขาเป็นคนใหม่เด้อนะคะ เขาเป็นคนใหม่เป็นพลังงานของความรักครั้งใหม่ให้กับคุณนะคะ และบอกไว้ก่อนเกณฑ์พบเจอความรักนะคะ มักจะมาจากผู้ใหญ่แนะนำให้คุณได้รู้จักกัน อ่า ผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะเป็นเพศหญิงด้วย ที่เป็นคนที่ปรารถนาดีต่อคุณ และอยากให้คุณเจอคนที่ดีนะคะ เขาจะคัดนะ คัดสรรบุคคลคนนั้นมาให้กับคุณ และคนคนนั้นที่เขาคัดสรรมานะ โอ้โห ต้องใช้คำว่า ร่ำรวย รวย รวยด้วยฐานะ รวยด้วยความสามารถของเขาเอง และอาจจะรวยด้วยชาติตระกูลของเขาด้วย ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากมีความรักสิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะได้พบเจอก็คือ พ่อสื่อแม่สื่อที่มีอายุมากกว่าคุณ ต้องหมายถึงเป็นพี่คุณไปเลย เป็นแม่คุณเป็นป้า เป็นน้า เป็นเจ้านาย และที่สำคัญอาจจะเด่นตรงเป็นพลังงานเพศหญิงที่จะแนะนำคนที่โคตรดีมาให้กับคุณ นี่คือเกณฑ์หนึ่งนะที่คุณจะได้เจอ ส่วนเกณฑ์ที่สอง ถ้าคุณจะเจอ คุณจะมาเจอจาก อืม ต้องใช้คำว่า อุบัติเหตุแห่งรัก อุ้ย ทำเป็นพูด อุบัติเหตุแห่งรักเนาะ คืออย่างนี้ค่ะ บางทีเราอาจจะเดินรองเท้าขาด แล้วเขาเข้ามาถามว่า เออ เป็นไรครับ เออ หรือคุณรถแบตหมด เขาอาจจะเดินเข้ามา แล้วบอก อุ๊ย มีอะไรให้ผมช่วยไหม มีอะไรให้ฉันช่วยไหม เออ มีอะไรหรือเปล่า คือมันเหมือนกับว่าอุบัติเหตุไม่ใช่ว่า โอ้โห น่ากลัว แต่มันเป็นเหมือนเรื่องที่เรารู้สึกว่ากำลังเจอ และมีคนน่ะปรารถนาจะมาช่วยเหลือเรา เออ เป็นพลเมืองดีว่างั้นเถอะ เป็นคนที่ผ่านมาเจอคุณ แล้ว อุ๊ย พอช่วยไปช่วยมา อุ๊ย ปลูกต้นรักกันซะได้นะ เออ แลกไลน์แลกเบอร์กันนะ โอ้ย เขาเป็นคนจิตใจดี มันก็จะเป็นอารมณ์แบบ เออ เหมือนอัศวินขี่ม้าขาวนั่นแหละค่ะ คือสองเกณฑ์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ สองเกณฑ์ใหญ่ๆ แต่ถามว่าเกณฑ์ใดที่ ที่เรามา คือสังเกตนะว่าไม่ว่าจะเป็นสองเกณฑ์เนี้ยเข้ามาในดวงคุณน่ะ แต่มักจะเป็นเกณฑ์ที่มีการผ่านการ ถ้าเป็นผู้ใหญ่อะเขาก็จะดูมาให้อย่างดี หรือถ้าเป็นคุณเจอด้วยอุบัติเหตุแห่งรัก นั่นหมายถึงเขาเป็นคนมีน้ำใจในระดับหนึ่ง อ่า เห็นไหม เป็นมนุษย์ที่ดี เป็นมิตรภาพที่ดีช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ และความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ก็จะมีการเดินทางไปตามพลังงานคู่ในการพูดคุยกัน และคุณเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ย ต่อให้ผู้ใหญ่แนะนำ ต่อให้คุณมองเขาว่าเขาเป็นคนจิตใจดี แต่คุณเป็นคนที่เลือกคน เลือกที่จะศึกษาหาความจริงว่าเขาเป็นคนแบบนั้นแบบนี้จริงอย่างที่เรารู้สึกหรือเปล่า จริงอย่างที่เขาเล่าว่า จริงอย่างที่คนนั้นบอกหรือเปล่า คุณเป็นคนจะไม่ปล่อยผ่านความรักครั้งนี้ค่อนข้างเช็คอย่างละเอียดมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่จะก้าวเข้ามา อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ เอ่อ เป็นคนที่อาจจะมีธุรกิจส่วนตัวนะ หรือถ้ามีงานหลักก็จะมีงานเสริมเป็นธุรกิจนอก นอกงานหลักไปเลยนะคะ หรือเป็นธุรกิจกง เอ่อ กงสีที่สืบทอดของบรรพบุรุษ หรือทำให้กับ เอ่อ ครอบครัวต่อยอด ต่อยอดธุรกิจทายาทนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องรู้เลยว่าคนคนนี้ฐานะดี อ่ะ ฐานะดีแล้วหนึ่ง สอง ขยันด้วยนะคะ สาม เป็นคนที่มีบุคลิกซุกซน เขาเรียกว่าเป็นคนพูดเล่น ชอบหยอก ชอบแซว ชอบอำ อ่า เป็นคนแบบ อุ๊ย โอ้ แกทำให้คุณโมโหแล้วว่า อุ๊ย หยอก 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 อารมณ์ประมาณเนี้ย อืม แล้วก็เป็นคนที่เวลาเล่นก็ไม่ค่อยรู้จักเวลาเวลา ก็จะเล่นหยอกแซวแรงอำเก่งนะคะ อารมณ์ขันเยอะนะคะ ไม่ค่อยที่จะซีเรียสอะไรง่ายๆ แต่พอถึงโหมดของการจริงจัง เขาจะกลายเป็นคนที่น่ากลัวมากๆ ตรงไปตรงมานะคะ เวลาที่ต้องตัดสินใจอะไรใหญ่ๆ จะเป็นคนชัดเจนนะ และเป็นคนที่มีความยุติธรรมในใจสูงมากนะ ถึงได้มาช่วยเหลือคุณนะ แล้วก็เป็นคนที่ต้องใช้คำว่า อืม เขาเรียกว่ามีความต่างสุดขั้วในอารมณ์นะ บทสนุกก็สนุก บทเครียดก็จะเครียดเลยนะ ไม่ค่อยมีอะไรตรงกลาง ดังนั้นคุณอาจจะต้องรับมือกับอารมณ์และความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ ถามว่ารูปพรรณสันฐานเป็นอย่างไร เป็นคนหน้า หน้า เป็นคนที่มองแล้วดูเหมือนคนเครียด แต่เขาไม่ได้เครียดอะ เออ เป็นคนที่หน้าดุ เออ เป็นคนที่หน้าดุ หน้านิ่งนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าคนเนี้ยเขาเครียดอะไรแต่เปล่าเขาไม่ได้เครียด เป็นคนหน้าดุ หน้านิ่ง เป็นคนที่ไม่ค่อย ถ้าไม่รู้จักจะไม่คุยจะไม่ทักใคร อารมณ์ประมาณนี้ แต่ก็ถือว่ามีความยุติธรรมสูง เป็นคนจิตใจดี มีความเที่ยงตรง เที่ยงธรรมดีนะคะ ก็ลองดูค่ะ เผื่อพลังงานนี้จะดี ส่วนใครก็ตามที่บอกว่า โอ๊ย ยังไม่เจอเลย อยากเจอคนรักแบบนี้จังเลยนะคะ จริงๆแล้วเกณฑ์รักใหม่เนี่ยอาจจะเป็นเกณฑ์ที่กำลังคุยกับคุณอยู่ หรือกำลังที่จะสื่อสารกับคุณ หรือกำลังจะสื่อสารมาในอนาคตนะนะ ก็แนะนำว่าพลังงานนี้ดีนะคะ ลองเปิดใจดู แต่ถ้าใครยังไม่เจออ่ะ ก็แนะนำว่าไปขอพรความรักตามที่คุณรู้สึกสะดวกสบายใจเลยก็แล้วกัน ส่วนใครก็ตามที่ติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนาเดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ พิธีกรรมโบราณ พิธีแห่ง เอ่อ การขอเงิน พิธีเรียกแฟนแบบเป็นความเชื่อโบราณจากทั่วทุกมุมโลกมาเล่าสู่กันฟังแบบแนวพอดแคสต์นะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม playlist รวมถึงเราจะทำเหมือนละครวิทยุหลังข่าว ไม่ใช่เป็นละครนะ แต่เราจะเล่าแบบนั้นให้คุณน่ะ ไม่ต้องมานั่ง นั่งฟังจออ่ะ ไม่นั่ง ไม่ต้องมาดูจอ ให้คุณทำทุกกิจกรรมแล้วฟังเสียงนักพยากรณ์วาสนาเล่าเรื่องไปเพลินๆ ก็ฝากกดติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ไปด้วยนะคะ ฝากแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูปรารถนาผู้แชร์ทุกคนพบเจอความรักค่ะ